วันนี้อยู่น้ำโขงนะครับ ฮะมันเป็นวันอะไรนะครับ วันปีใหม่ วันปีใหม่ทำอะไร โอ้โห มีสระว่ายน้ำอยู่ส่วนตัว
โอ้จะได้พี่ต้นคุยเล่นด้วยนะ
โอ้โห ทำสระว่ายน้ำให้คน อึบโอ้โห เอามุดน้ำเข้าไป
เอามาลูก ดึงกางเกงก็ดีๆลูกเนี่ยพับข้อดีๆเก็บ
นี่นะครับทำสระว่ายน้ำให้พ่อกับแม่นะครับ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วนะครับ ปีใหม่อากาศหนาวๆลงเล่นน้ำเลยครับ เอามุดเข้าไป มุดเข้าไป กระโดดลงไป กระโดดตัมปิ้ง หนึ่งสอง โอ้ย
ถ้ามันโดนแดดก็ไม่มีนี่หรอกก็เข้าเนอะ
ทำบ่อเลี้ยงปลา แต่ว่าคนลงไปเล่นก่อนปลาตายแน่ๆชูสองนิ้วหน่อย ดูดน้ำโขงขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นสระว่ายน้ำให้เลยนะครับ
สิงสาราสัตว์แถวนี้ก็คงจะโอ๊ยจะเล่นกันนอสิ
สนุกไหมน้อง น้องเทนสนุกไหมครับ